ชาวราศีมังกร ราศีที่เดือนตุลาคมนี้มีแนวโน้มที่ดีเรื่องการงานค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงค่ะในกลุ่มของชาวราศีมังกรกันก่อน ประจำเดือนตุลาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนแม่แป๊บๆมาถึงตุลาคมแล้วนะคะ ทุกๆคนนะ ตุลาคมแป๊บๆก็จะหมดเดือนกันยาแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาทำนายทายทักพยากรณ์ดวงล่วงหน้ากันแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรเปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตนนะคะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดคำทำนายนะคะ อาจจะมี เข้าไปจับดวงไปสมพงดวงกับคุณได้บางเรื่อง หรืออาจจะไม่ใช่คุณเลยก็ได้ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยตั้งเอาเป็นราศีมังกร แต่ไม่ได้ตั้งวันเดือนปีเกิดแบบเจาะจง ดังนั้นชาวราศีมังกรก็ยังมีความหลากหลายของฐานบุญฐานกำเนิดวันเดือนปีเกิดเพศอายุแตกต่างกันออกไป ฟังไว้เป็นเขาเรียกว่ารู้เท่าทันดวงชะตาก็แล้วกัน อะไรจะเกิดหรือไม่เกิดไพ่เตือนอะไรก็จะได้เขาเรียกว่าหาแนวทางตั้งรับเนาะ เราทำความเข้าใจกันแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนในเขาเรียกว่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานเยอะมากๆเลยในดวงของชาวราศีมังกรนะคะ เพราะว่าเห็นว่าตำแหน่งของดวงไพ่เนี่ยของชาวราศีมังกรเนี่ยมันเป็นตำแหน่งงานที่ขึ้นมาเยอะที่สุด ดังนั้นดวงเกณฑ์ดวงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์งานใหม่ๆงานที่เข้ามาการปรับเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายขององค์กร หรือแม้กระทั่งการ เขาเรียกว่าประเมินในเรื่องของกระบวนการการทำงานจะถูกหยิบยกมาเขาเรียกว่ามาหมดเลย มาบรรจุรวมเอาไว้ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีมังกร เรามาเริ่มต้นในภาพรวมการงานกันก่อน ในช่วงของเดือนตุลานี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีดวงงานที่โดดเด่นมากๆ จะมีความหวัง มีเกณฑ์ดวงงานที่เกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานชางานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือการเดินทางทำงานยังต่างแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรป หรือแม้กระทั่งการที่เราจะขยับขยายสาขาเพิ่มลู่ทางใหม่ๆให้กับธุรกิจของเรา หรือเราทำงานหลักอยู่แล้วอาจจะเสริมในเรื่องของอาชีพเสริมงานเสริมเข้ามา หรือคุณทำอาชีพที่เป็นของตัวเอง คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเพิ่มสาขาหรือเพิ่มเมนูอาหาร หรือเพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อรูปแบบจากที่เคยทำอาหารอย่างเดียวผสมขนมหวานไปไหม แล้วก็มีเกณฑ์ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยก็ยังไม่หยุดนิ่งนะคะ หยุดคิดในเรื่องของการทำงาน หยุดคิดในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจในช่วงของเดือนตุลา และก็ไม่หยุดคิดเลยเลยข้ามปีไปอีกค่ะ ข้ามไปเลย และมีเป้าหมายมุ่งหวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมังกรมีความคาดหวังว่าดวงตัวเองจะต้องดีในเรื่องของงานและจะต้องดีขึ้นนะคะ ก็เลยมีดวงเกณฑ์มีความคาดหวัง ในเรื่องของการงาน การปรับเปลี่ยนใครที่เข้าเกณฑ์การประเมินในช่วงของเดือนตุลา อาจารย์วาสนามองว่าจะมีเกณฑ์ว่าชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการประเมินงาน การผ่านงาน การทดลองงานทดสอบงานก็น่าจะผ่านไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วในตำแหน่งไพ่เนี่ยมันจะมีจุดที่เรียกว่าจุดบอดของดวงงานอยู่อย่างหนึ่ง นั่นหมายความว่าอาจจะมีคนสิ้นสุดจากงานที่เก่า เพื่อโยกย้ายหรือถูกส่งตัวไปงานที่ใหม่ หรือโยกย้ายสาขาเกิดขึ้น แต่การโยกย้าย การเปลี่ยนงาน การออกจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง การขยับตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่ง เป็นดวงเกณฑ์ที่ดีทั้งหมดของชาวราศีมังกรทั้งหมด จึงไม่น่าเป็นห่วงอะไร เพราะความอึดถึก แล้วก็ความกล้าลุย แล้วรับแรงกระแทกในด้านของความรู้สึกหน้าที่ความรับผิดชอบ ราศีมังกรน่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของความแม้น้ำอดน้ำทนในเรื่องของวาจาคนสุดๆแล้วแหละ ทีนี้ ในเรื่องของการประเมินงานเนี่ย ภาพรวมของชาวราศีมังกรเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าจะโดดเด่น ผ่านงาน ประเมินงานก็ผ่าน มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มของการ เขาเรียกว่าอัพอัพสู่ตำแหน่งใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้น คนที่เป็นคอยดูแลเกี่ยวกับน้องเซลล์การเดินทางค้าขาย ก็น่าจะติด top sales ในทีมหรือว่าในทีมน่าจะทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะคะ คือมองแล้วเนี่ยดวงเกณฑ์ของชาวราศีมังกรค่อนข้างปังอยู่กับเรื่องของการงาน ทีนี้พองานมันเดินหน้าแบบนี้งานมันดีภาพรวมงานมันดีไงอ้อใครอยากลงเรียนภาษาจัดไปค่ะ ใครอยากเรียนเสริมออนไลน์จัดไปค่ะ ใครอยากเพิ่มอาชีพเสริมจัดไปค่ะ ใครอยากลงเรียนอาชีพเสริมทางออนไลน์ก็ลงเลยค่ะ เพราะดวงของคุณมันถึงเวลาลุยและบุกเบิกแล้ว การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีหมด การก่อร่างสร้างตัว การตั้งหลักหรือการทำอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนตุลาก็ไปไปได้ดี เพราะคุณอย่างที่บอกค่ะ มันมีจุดที่คุณคิดว่าไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เมื่อไม่ทนคุณก็จะลุย ดังนั้นเดือนตุลาไม่สายไปกับชาวราศีมังกรและภาพรวมไพ่ใบนี้ โอ้โห ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ นั่นหมายความว่าคุณเหนื่อยหน่อย เขาเรียกว่าช่วงแรกๆจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยงาน ปรับตัว เปลี่ยนตัว อะไรแบบนี้เหนื่อยหน่อย แต่อย่างอย่างที่บอกราศีมังกรถึกทนอยู่แล้ว ทีนี้ ในเมื่อภาพรวมดวงงานมันดีแบบนี้นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะต้องตามมาคือเงินใช่ไหมถ้าให้พูดในเรื่องของการเงินน่ะนะคะเอ่อจะพูดว่าการเงินของชาวราศีมังกรมันตกในเมื่อมันตกเนี่ยมันตกเพราะอะไรมันตกเพราะว่าการ การคุยไม่รู้เรื่องดังนั้นนะคะเมื่อคุณเด่นคุณดังไม่แปลกที่จะมีคนอื่นมาอิจฉาราศีมังกรอันนี้หนึ่งขัดแข้งขัดขาเป็นศัตรูคู่แข่งทางการค้าจะเกิดขึ้นและคุณจะได้รู้ว่าใครคือมิตรแท้ใครคือมิตรเทียมและคุณก็จะได้รู้ว่าใครคนไหนที่คุณควรจะเกลียดอย่างถูกต้องนะคะดังนั้นนะคะเมื่อความเจริญรุ่งเรืองมันมาสู่ราศีมังกรแล้วนั่นหมายความว่า คนที่ไม่ชอบเราก็มี และคนที่จะขัดแข้งขัดขาเราก็มีนะคะและมันก็จะทำให้คุณสูญเงินได้ อ่าดังนั้นนะคะ ถ้าพูดง่ายๆคือถ้าไม่จำเป็น อย่า เอ่อถ้าไม่จำเป็นนะคะ อย่าไว้ใจใครเรื่องของการเงินอ่ะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณต้องไปตรวจสอบบัญชีถ้าคุณไม่ได้ทำเองต้องตรวจสอบบัญชีบ้างหรือจะมีการเคลียร์บัญชี เกิดขึ้นหรือมีการเอ่อรื้อระบบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นและจะพบจุดบอดในในที่ทำงานในองค์กรหรือแม้ในธุรกิจส่วนตัวว่ามันมีเงินสูญหายไปเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะเงินมาจากการลงทุนเงินที่ลงทุนไปแล้วถูกยักยอกหรือถูกยักย้ายถ่ายเทหรือมีคนอ่าปกปิดอำพรางเรื่องของตัวเลขบัญชีการเงิน ต้องต้องระวังต้องระวังตรงนี้นะคะหรือบางทีคุณทำงานแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณอาจจะยุ่งมากจนลืมเรื่องของการเงินที่พึ่งชาวบ้านพึ่งลูกน้องให้คอยเคลียร์ใช้คอมพิวเตอร์ให้ลงมาดูตรงนี้ด้วยไม่งั้นจะถือว่าสมมติคุณมีเงินลงทุนสิบบาทอ่ะคุณอาจจะถูกยักยอกไปจนถึงเจ็ดบาทเลยนะมันหรือว่าเสียหายเยอะอ่ะดังนั้นนะคะต้องต้องตรวจสอบเรื่องของระบบบัญชีทั้งหมดหรือว่าใครที่ทำงานด้านบัญชีอยู่แล้วนะคะตัวคุณอะราศีมังกรไม่ได้ผิดพลาดแต่จะผิดพลาดที่บุคลากรที่คนทำดังนั้นอาจจะต้องมีเกณฑ์การตรวจสอบหรือว่าการตรวจสอบเกิดขึ้นและสุดท้ายมันจะมีคนที่ ผิดรับผิดจะเจอคนผิดทันทีในเดือนตุลานี้แหละเป็นเดือนเกณฑ์ตัดสินเหมือนกันอืม ทีนี้ถามว่ารายรับ ธุรกิจถ้าลงทุนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยก็คือจะเป็นเกณฑ์ของการลงทุนค่ะแล้วก็เจอกับคู่แข่งแต่เชื่อเถอะด้วยศักยภาพของคุณเนี่ยบอกแล้วว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยคือมันจะเหนื่อยมันจะอึดมันจะถึกหน่อยมันอาจจะมีรายได้ไม่ชัดเจนในช่วงต้นๆกำไรไม่ชัดแต่ต่อไปภายภาคหน้ามันจะดีนะคะต่อไปภายภาคหน้าแล้วมันจะดีค่ะทีนี้อาชีพอะไรที่โดดเด่นของชาวราศีมังกรที่ทำออกมาแล้วโดดเด่นมากๆจริงๆได้ทุกแบบเลยเพราะว่าดวงงานมันสถิตค่อนข้างดีเลยแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่การเงินมีปัญหาเพราะผู้คนเพราะผู้อื่นดังนั้นพอ คุณจะต้องมาตรวจสอบในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ทีนี้เราไปดูในภาพรวมนะคะว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภของชาวราศีมังกรไม่เด่นนะคะ มันจะเป็นโชคลาภที่เป็นเงินตราถูกหวยรวยเบอร์ไม่เด่น แต่มันจะไปเด่นเรื่องของดวงงาน แต่ถ้าคุณอยากได้เลขเด็ดเลขดังให้คุณไปไปดูเกี่ยวกับเลขคนตาย ใครครบรอบเดือนนั้นแบบว่าครบร้อยวันครบรอบอ่าครบรอบอ่าอะไรผู้เฒ่าผู้แก่เสีย คือคุณจะได้โชคจากเลขคนตาย หรือว่าได้โชคจากความฝันที่มาจากคนตายมาเข้าฝันนะคะบรรพบุรุษเอ่อใครก็ตามที่เรารู้จักมาเข้าฝันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะเป็นดวงเกณฑ์นั้น ซึ่งตรงเนี้ยมันมีดวงงานเข้ามาดวงเซนส์มันจะไม่มันจะไม่คือสมองคุณมันจะไปโฟกัสเรื่องอื่น มันทำให้เซนส์ตรงเนี้ยมัน มันไม่ค่อยเด่นชัดอะบางทีมันหมออ่าเขาเรียกว่าหัวเนี่ยนะล้มถึงหมอนมันก็หลับอะอืม ดังนั้นเอาเป็นว่าฝากไว้กับงานชัวร์กว่า อย่าฝากไว้กับโชคลาภฟุกๆอย่าอย่าฝากเอาไว้ แล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องการเงิน ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักแยกออกเป็นคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรแยกคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักของคู่รักกับสามีภรรยาที่อยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกัน คู่รักกับสามีภรรยาจะมีระยะห่างเกิดขึ้น มันห่างเพราะว่ามันจะโฟกัสเรื่องของการงานเป็นหลัก ความมั่นคงในความสัมพันธ์เป็นหลัก หรือความมั่นคงในในครอบครัวเรา คือทุกคนนะมีเหตุและผลว่าไม่จำเป็นต้องหวือหวาเรื่องของความรัก เรามา ถ้าเป็นคู่รักก็เออเราจะมาทำอะไรดีให้มันเงินมันงอกเงย เราจะทำอะไรดีให้อนาคตเรามันดีขึ้น เราจะทำยังไงดีให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างไม่ ไม่ยากจนอย่างไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแนวคิดของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าจะหวือหวาความรัก เกณฑ์การทะเลาะเนี่ยมันไม่มี แต่มันจะมีต่างคนต่างยุ่งกับงานมากกว่า มันจะเป็นลักษณะมีทั้งคู่รักแล้วก็สามีภรรยานะ แต่ทีนี้ต้องระมัดระวังช่วงตั้งแต่หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป ถ้า จะทะเลาะกันเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบ ของเดือนตุลาเนี่ยนะคะ ถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์ทะเลาะเรื่องการเงินทั้งคู่รักและสามีภรรยา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังหลังวันที่ ยี่สิบ ต้นไปไม่จำเป็นก็เรื่องการเงินคุยกันดีๆ เรื่องงานไม่ค่อยทะเลาะแต่ทะเลาะเรื่องการเงิน เรื่องเงิน เงินกองกลางกระเป๋าใครกระเป๋ามันกระเป๋าเราค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเรื่องเงินที่อาจจะต้องคุยกันเยอะหน่อยนะคะ แต่ทะเลาะกันไม่ได้มีมีอะไรมากมาย เพราะไพ่ดวงคุณมันไม่ได้แย่ เพียงแต่ทะเลาะกันคือมันเหมือนได้เคลียร์ใจกันในเรื่องของการเงินนั่นเอง ทีนี้เราไปดูต่อในภาพรวมของ เอ่อสีมงคลนะคะ สีมงคลรอบนี้นะคะ ประจำราศีมังกรเฉพาะเดือนตุลานี้เท่านั้นนะคะ เดือนนี้นะ ดวงการเงินของคุณเนี่ยไอ้ดวงสีมงคลเนี่ยมันตกอยู่ที่สีเหลือง สีเหลือง สีทอง สีแสด อันนี้ค่ะใช้ได้เลยนะคะ เหลืองอมส้ม สีแสด สีเหลืองแบบดอกทานตะวันได้ยิ่งดี หรือว่าปลูกดอกทานตะวันไว้ที่บ้านได้ยิ่งดีค่ะ ช่วยเสริมดวงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในภาพรวมของการทำบุญหนุนดวงชะตาทำแบบการทำบุญทุกอย่างดีหมดนะคะ แต่ชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์อะค่ะ สัตว์สี่เท้า สัตว์ใหญ่ ช้างม้าวัวควายทำได้หมดนะคะ น้องหมาน้องแมวทำได้หมด ใจบุญใจกุศลเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้าทำได้หมดค่ะ <coughs> ทีนี้เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค อันนี้อาจารย์ไม่การันตีนะคะ อาจารย์มองเห็น สาม สอง หก นะคะ ของชาวราศีมังกร มีเลขเด่นๆ คือเลขสาม เลขสอง แล้วก็เลขหกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ส่วนไปบวกรวมกับเลขความฝันของคุณเกี่ยวกับอายุคนตาย หรือว่าคุณจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ไม่การันตีนะคะ เพราะว่ามีทั้งถูกและไม่ถูกนะคะ มันขึ้นอยู่กับดวงสัมพงษ์กับของเอ่อของใครแต่ละคนนะนะคะ ที่มันจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คือภาพรวม เดี๋ยวเราไปดู ไพ่อยากจะแนะนำอะไรน้องๆเสริมนิดนึงนะคะ อ่าเดือนนี้นะคะชัดเจนเราเป็นนายตัวเองชัดเจนนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นหมายความว่าดวงของน้องๆนะคะ มีเกณฑ์การตัดสินใจที่ยึดตัวเองเป็นหลักเยอะนะคะ และเป็นการตัดสินใจที่ เอาผลประโยชน์ในเรื่องของการงานภาพรวมเป็นหลักไม่ได้เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่เพียงว่าตัวเองเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วชัดเจนที่สุดเพื่อพยุงครอบครัวเพื่อเพื่อพยุงองค์กร เพื่อพยุงร้านค้าร้านค้าธุรกิจต่างๆนะคะ เป็นการตัดสินใจที่ ที่เพื่ออนาคตหมดเลยนะคะ ช่วงเดือนตุลา และสรุปใบสุดท้ายค่ะ อ่า ความหวังแรงบันดาลใจและเป้าหมายในอนาคตคือการเงินที่นิ่ง และดวงของชาวราศีมังกรต่อให้คุณทำงานประจำคุณอยากมี งานเสริมหรือว่างานงานหลักที่มันเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อไหร่ที่เบื่องานประจำอ่ะคุณอยากมีงานหลักที่เป็นนายตัวเองอ่ะ เป้าหมายในชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้น แล้วมันจะเด่นชัดในช่วงของเดือนตุลามันจะเข้ามา การตัดสินใจใหญ่ในช่วงของเดือนตุลาที่อยู่ในใจทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าคนราศีมังกรจะมีความคิดที่มีตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วคิดเพื่อผลประโยชน์ ตามหลักที่อาจารย์อธิบายไป แล้วก็เพื่ออนาคต และก็เพื่อความมั่นคงในอนาคต เป็นภาพรวมที่ดวงโฟกัสเรื่องของอนาคตเป็นหลักคิดเองกำหนดเพื่ออนาคตวางเป้าหมาย เดือนตุลาเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรวางเป้าหมายในชีวิตค่ะ แล้วค่อนข้างชัดเจน ส่วนใครก็ตามที่เหมือนกับว่าทำไมงานเราก็ไม่ดีไม่เห็นดีตามไพ่เลย ดวงเราไม่จับไม่สัมพันธ์ผูกเลย เราไม่ดีเลยแนะนำนะคะ ให้ไปทำบุญตามที่อาจารย์บอก แล้วก็ทำจิตใจให้สงบและ สู้ต่อ เพราะว่าในเมื่อดวงมันไม่ได้แย่ขนาดภาพรวมมันไม่ได้แย่ ดวงคุณจะต้องมีโอกาสลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองลุกขึ้นมาหายใจ หรือว่ามีลู่ทางมีแสงสว่างปลายอุโมงค์แน่นอน ถ้าไพ่ประจำดวงเนี่ย เดือนเนี้ยเดือนตุลาเนี่ยมันน็อกมากๆเนี่ย มันหดหู่ คือเรามันก็จะแหวกอากาศหาไม่เจอไง แต่อันเนี้ยดวงภาพรวมของราศีมังกรเนี่ยมันโปร่ง ในเมื่อมันโปร่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเงยขึ้นมาและหาช่องทางสูดอากาศได้ หาออกซิเจนได้ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าฟังข่าวติดลบอย่าฟังอะไรที่มันเป็น negative Toxic ไม่ต้องฟัง ฟังแต่สิ่งดีๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนใครแชร์ขอให้เจอความโชคดีสวัสดีค่ะ